สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Yuri Tournament รอบที่ 2 นะครับ ระหว่างสีเหลือง New Player แล้วก็สีฟ้าครับผมก็คือ Tootza มาเริ่มกันเลยครับผม Tootza เนี่ยคราวที่แล้วทำผลงานไว้ดีมากเลยนะครับผมวันนี้ก็เล่นพันธมิตรเหมือนเดิมนะครับ สีฟ้า ส่วนโซเวียตเนี่ยสีเหลืองนะครับผม New Player สร้างโรงไฟฟ้าได้ ผมว่าความเร็วน่าจะพอกันครับ Tootza ก็ตามฟอร์มเหมือนเดิมครับผม barrack เสร็จเรียบร้อย โอเคครับหมา ส่งสำรวจก่อนเลยครับผม New Player ทักทาย Tootza ไหม Tootza ว่าไง โอ้ Tootza ปั๊ม GI ก่อนครับ ยังไม่สร้างหมาเหรอ จะสำรวจหรือเปล่าเนี่ย New Player วิ่งมาแล้วครับผม ขอเห็นฐานหน่อย ขอเห็นฐานหน่อย ปึ๊บปึ๊บไม่เห็นนะครับ เห็นแค่น่าจะโรงไฟฟ้านิดเดียวนะ มาแล้ว New Player ยึดแดนกลางเหรอครับอ๋อไม่ เอายังไงครับ อาหารหมาไหม อาหารหมาไหม หมาไม่รอดหมาได้หนึ่งครับ ตอนนี้ฝั่ง Tootza ก็พยายามตึงพื้นที่นะครับผมที่ฐานโอ้ Tootza สร้าง เรดาร์ก่อนนะครับผม barrack จะเล่น Rocketeer เหรอ ส่วนฝั่งนู้นลงรถถังนะครับผม แล้วก็ engineer ครับ เตรียมยึดโรงน้ำมัน Tootza จะเล่นอะไรครับผม โอซิล ready ลงรถถัง IFV แน่เลย โอเคครับ ฝั่งนี้ก็พยายาม ยึดโรงน้ำมันนะ โอเคครับ ผมว่า Tootza นี่ชัวร์เลยครับ ฝั่งนู้นยังไม่รู้นะ แต่น่าจะได้ยินเสียง โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว IFV พร้อมซิลนะตูมเดียวฐานไป อ๋อฝั่งนู้นน่าจะเห็นแล้วครับปั๊บ เรียบร้อยครับ ผมว่าฝั่ง New Player น่าจะเห็นของ Tootza มาแล้วมาแล้ว เอายังไงครับ โอเคซิลลงซิลลงพับฐานหนีพับฐานหนี โอ้โหโรงไฟฟ้าเสียโรงแร่โรงแร่แตก แต่ฝั่ง New Player มีโรงแร่2โรงนะ โอ้โห เรียบร้อยครับซิล โดนแมงมุมขยุ่มคาที่ครับ แต่ฝั่ง New Player ตอนนี้สูญเสียฐานแร่ไป1แล้วนะ โอ้ฝั่ง Tootza ก็ ลดแร่3นะครับผม โอ้ Black Eagle เรียบร้อย เอายังไงครับ New Player ตอนนี้เสียเปรียบนะครับ เสียโรงไฟฟ้าไป1แล้วโรงแร่ ฝั่ง Tootza นี่ยังไม่สูญเสียอะไรเลยนะครับผม มาอีกแล้วครับซิลมาอีกแล้ว ทำอะไรครับ Black Eagle บินสำรวจมาเรียบร้อยครับโอ้ IFV มาอีก เอายังไงครับผมฝั่ง New Player นี่ตอนนี้เริ่มตึงเริ่มตึง เอาซิลทำอะไรครับ เคลียร์แดนกลางเหรอ ตรงกลางเนี่ยเป็นแร่พิเศษนะครับผมได้เงินเยอะมากถ้าเกิดใครขึ้นไปก่อน แต่ฝั่งทูซ่าเนี่ยยังไม่ยอมยึดปั๊มน้ำมันเลยครับทั้ง2โรงเลยนะ สำหรับฝั่ง New Player เนี่ยผมว่าเขา กำลังสร้างกองกำลังอยู่ครับ โดนไปเมื่อกี้หนักนะ อ่ะ Rocketeer มา โอ้โห ทูซ่าครับ top form ตอด Rocketeer มา3เอาไงครับ New Player โอ้โหสร้างรถยิงอากาศเรียบร้อยครับเตรียมรับมือเตรียมรับมือ ฝั่ง ทูซ่านี่โอ้มาอีกแล้ว IFV ซิลแน่นอนเอายังไงครับ แอบซุ่มเห็นฐานใช่ไหมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว New Player รู้ตัวไหมรู้ตัวไหม สามแผน2ตูมไหมสำเร็จ เรียบร้อย แตกครับผม New Player ฐานใหญ่ไปแล้วเอายังไงล่ะทีนี้ IFV มา New Player สวนครับสวนบอกว่าโดนมาเยอะฐานใหญ่ไปแล้วโอ้โหรถถังไม่น่ารอดครับเหลือ2คันถอยไหมถอยไหม ถอยครับผม New Player งานตึง งานนี้นี่ New Player บอกว่า ทูซ่าซ้ำแผน2นะครับผม มารอบแรกไม่สำเร็จรอบ2แตกนะครับผมงานนี้ New Player บอกว่าปุ่มขมับเลยครับผม ตอนนี้ฝั่ง New Player เนี่ยไม่เหลืออะไรเลยนะครับเหลือรถแร่ ตึกคนลงรถถัง ส่วนเรดาร์ก็ไม่มี Battle Lab ก็ไม่มา ตึงเลยครับงานนี้ ส่วนฝั่งทูซ่าเราสมบูรณ์พร้อมนะครับ มาแล้วครับ Rocketeer จะเอายังไงครับ โอ้โหตอนนี้ ผมว่า New Player น่าจะกุมขมับนะครับ แต่ก็ใจสู้นะครับไม่ยอมแพ้สู้ต่อไป ทูซ่าเรานี่ top form สุดๆถึงแม้รอบแรกจะไม่สำเร็จนะครับผมแต่เขาก็อ้อม มาด้านขวานะครับเอาอีกรอบจนได้อะจริงๆ New Player นี่ อุตส่าห์หนีนะรอบแรก ตอนนี้รถแรกทั้งสองฝั่งก็ไปเอาแร่พิเศษกันตรงกลางนะครับ New Player จะเอายังไงต่อครับเนี่ย ปั๊มรถถังบุกแล้วล่ะงานนี้ โอเคครับวิ่งอ้อมด้านล่าง วิ่งอ้อมด้านล่างเอายังไงครับ ทูซ่าเหลืออะไรในฐานบ้างเอาขน GI ครับขน GI มาดัก New Player บอกจอดเลยรถถัง เบรกเอียดเอายังไงครับตอดไหมตอก Rocketeer ได้หนึ่งครับ เอาไงครับ ทูซ่า เงินเหลือเงินเหลือจะปั๊มอะไร New Player บอกว่าโดนมาเยอะขอเอาบ้างเหยียบเหยียบ โหเหยียบ เหยียบเกี้ยง GI โดนรถถังเหยียบโอ้สำเร็จนะอันนี้ถือว่าเอา อืด บินกลับไปแล้วไว้เครื่องบิน New Player บอกขอถอยดีกว่าขอเหยียบแล้วก็หนีครับชนแล้วหนี โอ้โห New Player บอกว่ากลับแล้วทูซ่าไม่ปล่อย วิ่งไล่ตามไล่เลยตอนนี้ New Player นี่ถอยกลับมาตั้งหลักอีกรอบนะครับผม ตอนนี้อ๋อรถถังมา เอาไงครับผม New Player โอ้รถถังโดนแมงมุมขยมแตกไปหนึ่งอีกคันหนึ่งน่าจะแตกนะครับ ไม่ได้ดูใช่ไหมครับแตก2ทูซ่าครับ แตกแน่นอนแตกอีกคันหนึ่งครับผม New Player บอกว่าได้เวลาแล้ว ขอบุกบ้างโดนมาเยอะ ตัดกองกำลังครับตัดรถแรกก่อน ดักอยู่ข้างบน ยิงรถแร่ ตัดไม่ให้เข้าครับอุ้ยได้เยอะกว่าได้เยอะกว่า New Player เอายังไงบุกไหม เจอ GI ตั้งอยู่หน้าบ้าน จอดเลยครับไม่กล้าวิ่ง กุมขมับอยู่ครับ New Player เอายังไงวะวัดใจอยู่ จะตอก Rocketeer ได้ไปตัวหนึ่งครับ New Player ต่ออีกต่ออีกโอ้เอา GI ดันสู้ดันสู้ทูซ่าบอกรถถังมาเหยียบโอ้โห ช็อตนี้เหยียบ GI แตกหมด ทูซ่าเอายังไงครับ New Player New Player New Player แตกเรียบร้อยฐานใหญ่สวนกลับมาได้ครับเหยียบไหมเหยียบไหม รถถังแตกรถถังแตกเฮ้ย Engineer โอ้โหเอาขอคืน New Player บอกทำกูไว้เยอะขอคืน Engineer เข้าอีก ทูซ่าไข่ทิ้ง โอ้ทูซ่าทูซ่าโอ้โห Engineer โดนอีกตัวหนึ่งเด็กช่าง เด็กช่างมาแล้วโอ้โห ทูซ่าพลิกเกม โดนพลิกเกมนะครับผมทูซ่า New Player จัดการเรียบร้อย ช็อตนี้นี่ทูซ่าผมว่าอึ้งไปเลย ได้เปรียบมาทั้งเกมเจอ New Player มาตอนจบแบบ เจอเด็กช่าง จบนะครับผมคิดว่า ช็อตนี้ทูซ่าไม่มีอาวุธสู้อีกแล้วนะครับผมโอ้โหเจอกองทัพเด็กช่าง จอดปั๊บวิ่งเข้า ตอนแรกเรานึกว่ารถแฟกธรรมดาไม่มีอะไรเห็นเอามาตอด Rocketeer ที่ไหนได้ GG เรียบร้อยครับผมทูซ่าลาก่อนนะครับผม หยุดที่รอบ2นะครับผมสำหรับทูซ่าเราที่อุตส่าห์ชนะในรอบที่1นะครับผม New Player ก็ปิดเกมครับ เรียบร้อยโหยพลิกแบบ คาดไม่ถึงเลยทีเดียวครับผมแมตช์นี้ แจ้งเตือนได้ทั้งทาง Facebook และทาง YouTube นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ